อสม.ป่งขามมีแต่ผู้งามๆ หน้าตาดีๆ ฆ่าได้ทุกที่ คำว่าฆ่านี่ตี อย่าเพิ่งตกใจ ฆ่าแต่ลูกยุง บ่ได้ยุ่งกับลูกผัวไผ ขอให้ทุกคนเข้าใจ อสม.ไทยใจดีทุกคน โปรดช่วยรักษากะโหลกกะลาที่มันมีน้ำ อย่าได้มองข้าม ให้พากันคว่ำแหล่งยุงเพาะพันธุ์ ยุงโตน้อยๆ เฮ็ดเฮาให้จ่อย หรือว่าถึงตาย ฆ่ามันโลดยุงลาย ตัวนำโรคร้ายทำลายครอบครัว โรคไข้เลือดออกทางการเพิ่นบอกกำลังมาแฮง ในอูในแอ่ง คว่ำมันให้แห้ง เปลี่ยนทุก 7 วัน พากันสอดส่องแน่เด้อพี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกัน ให้หมดสิ้นเร็วพลัน อย่าให้ยุงมันกัดลูกหลานเรา ขอบคุณหลายๆ อสม.ไทย ที่เสียสละ เก็บกระป๋องขยะ เสียสละละเรื่องส่วนตัว ยามกลับมาบ้านผัวด่าช่างมัน บ่ย้านบ่กลัว ขอบอกบ่ย้านเด้อผัว ที่ฉันย้านฉันกลัว คือตัวยุงลาย